สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคิมก็จะพาทุกคนนะคะมาทำ ที่ตัดเตือนนะคะ ที่ตัดเตือนก็คือจะใช้พลาสติกนะคะคิมจะใช้เป็นขวดนะคะแล้วก็ มีอุปกรณ์ตามนี้นะมีขวดแล้วก็มีมีดนะคะเอาไว้ตัดมีดเอ้ย <laughs> เอามีดไว้ตัดมีดเอามีดนะคะไว้ตัดต้นไม้ที่เราจะเอาไว้ตัดเตือนนะแล้วก็กรรไกรนะคะ เริ่มแรกเลย เราก็จะ เอาฝาขวดออก คนอื่นจะใช้พลาสติกอย่างอื่นก็ได้นะคะรอบๆตัวที่มันสามารถแบบว่า เอาไว้เสียบ ต้นไม้เราได้นะคะที่เราตัดเตือนกันไว้แล้วเนาะ อันนี้คิมก็จะ ตัดหนังพึ่งแบบนี้ไปเลย การตัดเตือนนะคะทุกคน จะมีข้อดีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ 1โอกาสรอดเนี่ย จะเยอะมากๆเลยโอกาสรอดจะ 100% ก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเราตัดเตือนแล้วให้รากเขาเนี่ยวิ่ง อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราค่อยยกเขามาปลูกนะคะ การตัดอันนี้ก็โคตรจะง่ายเลยนะทุกคน แค่ตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นอะไรก็ได้ที่คนชอบนะคะอันนี้คิมก็จะเอาความกว้างประมาณนี้นะ แล้วก็ตัดไปค่ะ ชึบ ตัด เอาสักประมาณนี้ก็ได้ นี่นะคะ เนี่ยแค่นี้นะคะทุกคนแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะเราเดี๋ยวคิมจะไปทำให้ดูนะอย่าทำตัดอันนี้สักแป๊บนะคะ เพราะว่าอย่างช่วงหน้าฝนนะคะการชำต้นไม้มันก็จะยากนิดนึงงั้น เราจะเอามาเป็นการ ตัดเตือนดีกว่านะคะทุกคน โอกาสรอดของน้องก็จะสูงกว่านะคะ นี่ ข้อต้นไหนที่ใหญ่ๆอย่างพวกไทคอนเนี้ยค่ะ เอาให้มันใหญ่ๆเพื่อปิดบาดแผลเขาก็จะดีนะคะ บางคนก็ทำความสะอาดมันด้วยก็ได้นะฉีดแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะแต่ของครีมจะ เรียวๆเลยนะไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะทุกคน เราก็ไปตัดเตือนกันค่ะ แค่ขวดเดียวนี้สามารถแบบ ได้เยอะมากนะ เป็นอะไรที่เราหาได้ง่ายในบ้านนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องเสีย อุ้ยไม่ต้องเสียตังค่ะโอเคเราไปตัดเตือนกัน ชึบมาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะคิมจะมาตัดเตือนอะไรมั่งนะเพราะว่าตอนนี้ต้นไม้เราเยอะมากนะคะ ที่คิมจะมาตัดเตือนอย่างแรกเลยนะจะเป็น ต้นนี้ค่ะ <coughs> โจบีไอค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตวางสักครู่ นี่อันนี้ทุกคนอันนี้เป็นรอยแผลเก่านะคะที่คิมเคย ตัดเตือนไว้แล้วนะแต่คิมไม่ได้ตัดนะคะเห็นปะคิมเอาอันเนี้ย เอามีดเฉือนปุ๊บแล้วก็เอาพลาสติกนะคะเสียบไว้อย่างนี้รอให้แผลเขาแห้งให้รากเขาเดินดีเรียบร้อยแล้วเราค่อยยก ไปปลูกนะคะแต่อันนี้คิมไม่ได้ เอาไปปลูกนะคิมปล่อยให้เขาใหญ่นะคะอันนี้ ชึบเดี๋ยวคิมเอาลงมาก่อน อันนี้เป็นโจบิโอ้โหหนักมาก อะชะ ไปข้างนอกกันค่ะ ปุ๊บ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  หนักหนัก ชัว โอเคทุกคนเริ่มค่ะ อันนี้เป็นโจบีไอตัวเขียวนะทุกคนอันนี้คิมซื้อมาตอน3ใบนะคะตอนนี้ใหญ่มากๆแล้วนะ ดูดิสวยมากเป็นไม้เขียว ต้นแรกๆนะคะที่คิมชอบเดี๋ยวคิมจะตัดสัก กี่ใบดี เอาสักยอดแล้วกันเนาะ เอาสัก3ใบนะคะเพราะว่า ช่วงเวลารอแผลเขาแห้งเนี่ย ต้นไม้เขายังเจริญเติบโตได้เหมือนปกติเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดเขาทิ้ง 100% นะคะ เดี๋ยวคิมจะเริ่มแล้วนะคิมจะตัดแค่ สักประมาณ ให้เกินครึ่งมานิดนึงก็ได้ค่ะหรือครึ่งนึงก็ได้นะครึ่งลำต้นเขาเนี่ย ดูดีๆนะคะทุกคนเพราะคิม ตัดพลาดบ่อยเหมือนกัน อันนี้มีตาระวังตาด้วยนะคะทุกคน ชึบ ชึบ อันนี้คิมให้ดูข้างต้นค่ะ ให้ดูสองข้างต้น ว่า มันจะประมาณครึ่งต้นค่ะทุกคนมันจะ ไม่ได้ถึงกับการตัดขาดไปเลยทีเดียวนะ โอเค แค่นี้นะคะแล้วเราก็เอาพลาสติกที่เราเตรียมมานะคะเสียบ เข้าไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ อันนี้เรากันเพื่อไม่ให้เขากลับมาติดกันนะคะแต่อันนี้ต้นไม้เขายังเจริญเติบโตเหมือนเดิมเลยนะมันจะไม่มีการเสียหายเลยอันนี้เราก็รอให้รากเขาเนี่ยเดิน เรียบร้อยแล้วเราก็มาตัดตอนเขา เราคิดว่ารากเดินแล้วเนาะเราก็ตัดไปปลูกได้เลยนะคะอันนี้รอด 100% นะเป็นพิธีที่รอด 100% นะคะ โอเค ง่ายมากๆทุกคน อ่ะ กลับไป อันนี้หนึ่งต้นละ เออชะ คิมก็อยากตัดตัวแม็กซิมัมนะคะทุกคน แต่ว่า น่าจะไม่มีที่ไว้แล้วนะคะ น่าจะไม่มีที่ไว้แล้ว ตัดอะไรอีกดีนะ มันสามารถทำได้ทุกต้นเลยนะคะทุกคน สามารถทำได้ทุกต้นเลยนะ ไอ้พวกไหลๆก็ทำได้นะคะ แต่มันจะตัดยากนิดนึง เพราะข้อเขาจะเล็กนะ อย่างนี้คิมก็ตัดได้นะ เดี๋ยวคิมตัดอันนี้ อันไหนข้อเล็กนิดนึงใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะคะทุกคน เราจะได้ไม่พลาดนะคะ มาส่องที่ก้านเลยนะคะ อันนี้ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวคิมจะ3ใบเหมือนกัน คิมจะตัดที่ข้อนี้นะ นี่ข้อนี้นะคะ เหมือนกันเลย ประมาณ ครึ่งนึงหรือเกินได้นิดหน่อยค่ะทุกคน คิมก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ ให้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะตัดแล้วนะ แล้วก็เอาเสียบไว้ระหว่างแผลค่ะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย เราก็รอให้รากเขาหากินต่อไปนะคะ อันนี้เขาก็จะเติบโตเหมือนเดิมเลย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เชคนะคะ มีอะไรให้ตัดอีกนะ อย่าคิมดูก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ยกยอดเลยอะทุกคนบุตร พวกประกายดงประกายดาวทำได้หมดเลยนะคะ ยกอะไรอีกดีนะ เดี๋ยวคิมตัดเตือน ไปตัดฝั่งนู้นกันค่ะ ตอนนี้ตากล้องเข้าไม่ได้นะคะ ก็จะไกลนิดนึง เพราะว่ารกมาก โอ้ my god แหวะ งูฉกไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นโดเมสนะคะ โดเมส เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ก็แค่ กี่ใบเนี่ย ให้ถึงครึ่งลำต้นมันนะคะ ชืบไม่ต้องสุดนะ ระวัง หลุดออกไปเลยนะคะทุกคน ใช่ เพราะว่า ลำยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งจะ ยากนะทุกคน คือ อุ้ยหิมเสียวหักโป๊ะ นั่น <laughs> นั่น
ทำไม
ลองเข้ามา นั่น เตือนไม่ทันขาดคำเลย นั่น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 ดู ชื้อไม่ต้องสุดนะระวัง หลุดออกไปเลยนะคะทุกคนระวัง หลุดออกไปเลยนะคะทุกคน
หลุดออกไปเลยนะคะทุกคน
โอ้ยเนี่ยค่ะเนี่ยคือ พลาดอ่ะ คืออันเนี้ยอย่างที่คิมบอกนะคะคือลำเขาจะเล็ก แล้วคือคิมแค่แหงนเขาขึ้นมาเพื่อจะเสียบไอเนี่ย แล้วก้านเขาคงกรอบอะค่ะมันก็เลยปรื๊บขาดไปเลย โถเอ้ยชีวิต พลาดทุกคลิป ไม่เซียนเลยเนาะทำกี่ครั้งก็ยังไม่เซียนนะคะทุกคน
แล้วถ้าพลาดต้องทำไง
โอเค อะไรนะถ้าพลาดนะคะคิมก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะเหมือนเดิม รอให้แผลเขาแห้งนิดนึงเนาะแล้วก็ เอาให้รากเนี่ยจุ่มเข้าไปในน้ำนะคะแล้วก็รอให้เขาเติบโตต่อไป การแช่น้ำหรืออบเนี่ยมันก็จะช้ากว่าตัดเตือนนะคะทุกคนถ้าตัดเตือนคือเขาก็จะเติบโตปกติเลย
ก็คือไม่ต้องตกใจมันไม่ได้เสียใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เสียนะคะเหมือนเราตัดขายปกติเลยค่ะแต่แค่ เราจะต้องเอาไปเหมือน ไปลุ้นอีกทีว่าเราจะช้ำเน่าไหมจะรอดไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราตัดเตือนเนี่ย คือมันรอด 100% แน่นอนค่ะมันรอด 100% แน่ๆเพราะว่าเราไม่ได้ไปตัดมันเลย อันนี้เราก็ต้องไปรอให้รากเขางอกใหม่ ก็คือเหมือนเดิมเอาไปแช่น้ำหรือว่าจะปลูกดินเอาไป อบก็ได้ค่ะแต่ช่วงนี้คิมว่าแช่น้ำดีกว่านะแช่น้ำน่าจะ โอกาสรอดง่ายกว่า โอ๊ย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 
ขยายที่ไหมป่าแล้วเนี่ย
<laughs> น่าจะมี โครงการเร็วๆนี้นะคะทุกคน อาจจะได้ขยายสวนนะคะแต่คิมยังไม่แน่ใจว่าอะไรอย่างไงเลยนะ ยังไม่ได้ เนี่ยออโบเนี่ยออโบไทคอนส่วนใหญ่คิมแนะนำให้ตัดเตือนดีกว่านะคะทุกคนโอกาสติดสูงกว่านะ คือมันสำหรับคิมเนี่ยเป็นอะไรที่ชำยากอยู่นะไทคอนเนี่ยคิมทำชำ เน่าตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการอบนะคะหรือว่าชำน้ำในคิมทำเน่าตลอดเลยนะคะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะแต่ ถ้าตัดเตือนเนี่ยรอด 100% แน่นอน อย่างเนี้ย อันนี้ไม่ค่อยสวยอันนี้ตัดเตือนได้นะคะอย่างเงี้ยลำจะใหญ่นิดนึงแล้วก็โอเค <laughs> ดูดิจะหักอีกไหม ร้องเลยนะถ้าตอนนี้หักอะ มีดอาจจะสกปรกนิดนึงนะคะทุกคน โอเค เสียบ แล้วเราก็รอมาตัด ที่จริงเราจะ ทำเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเลยก็ได้นะคะ แต่ครีมจะทำแค่ยกยอด โอ๊ยพี่ทู เอาแค่ยกยอดเพราะไม่เป็นไรมันเป็นใบด่าง เอาไหนอีกอะ เนี่ยพวกเนี้ยไม่กล้าตัดเลยอะกลัวรก <laughs> ไว้น่ายกยอดมากเลยเนี่ย สวยมากเลยค่ะทุกคน ที่คิมเคยจะแงะลูกอะไม่รู้รากเขาออกหรือยัง เฮ้ยออกแล้วนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ นี่แล้วนี่คือสมาชิกใหม่ของทาง อุ้ย เอ้าตายกันตอนเพราะเหยียบเนี่ยแหละ <laughs> พากันเหยียบ นี่ค่ะ ทุกคนรู้ไหมเอ่ยว่ามันคือต้นอะไร เป็นโชคเก้าชั้นนะคะ เป็นตัวทับทิมสยามค่ะ อันนี้ ต้นแม่ต้นแรกของที่สวนนะคะ คือมันหักนิดนึงนะคิมก็เลยได้ส่วนลดมานะคะ ราคาแต่ต้องได้ ตัวนี้คิมแนะนำถ้ามีนะ เก็บทำแม่นะคะ ทุกคน พวกบัลลังก์เจ้าสัวเนี่ย แล้วเก็บเม็ดขายคุณก็มีตังกินหนมแล้วแน่นอนนะคะ จากที่คิมขายมานะ แค่มีต้นแม่แล้วขายเมล็ดเนี่ย อยู่ได้แน่นอน อยู่ได้แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นของลูกค้านะคะ ที่ F ไว้แล้วนะ สำหรับใครที่อยากได้โชคกระชั้นราคาพิเศษเนาะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ ติดตามใน Facebook ในไลฟ์สดได้นะคะ
กองชมพูชมพู
ใช่ไหมชมพูไหมในกล้อง
เป็นหัวใจเลย
คือที่จริงอ่ะ ยังไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ ตอน F อ่ะ ตอนนี้สีเข้าสวยมากนะคะ
ให้ดอกชมพูเป็นหัวใจเลยคิมิโนโตะ
คิมิโนโตะนะคะ และโตมามันก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือตอนเล็กนะ อันนี้คือไม้เพาะเมล็ดจากสวนคุณตานะคะ นี่ อันนี้รอส่งลูกค้าค่ะ นี่อันนี้ก็ตัดได้นะ แต่คิมไม่กล้าตัดเพราะว่ามันเล็ก มันเล็กมากเลย แต่อันเนี้ย มี2วิธีที่จะรอด 100% คือการล่อรากแบบนี้นะคะทุกคน กับการ ตัดเตือนค่ะ แบบเนี้ยรอด 100% แน่นอนอย่างเงี้ย อันนี้คือการล่อราก นี่ล่อรากคือเรามีดินให้เขา สามารถปีนป่ายได้ เราสามารถตัดได้เลยนะ อันนี้เพราะรากเขาติดแล้วแน่นอนนะคะ เราเอาดินล่อไว้แล้ว อย่างพวกเนี้ยเนี่ย รอดแน่นอน 100% นะ 2 อย่างเนี้ย รอดแน่ๆ บุตรตัวนี้ยังปล่อยไม่ได้นะคะ ทุกคนที่มีคนถามมานะ ยังปล่อยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคิมจะรอให้ลูกเขาใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ บุตรเนี่ย คิมจะรอให้ลูกตัวนี้เขาใหญ่ก่อนนะคะ คิมถึงจะแงะแล้วก็ ปล่อยให้อีกทีนึงนะคะ นี่ แม่พันธุ์ค่ะ แม่พันธุ์ต่อไป เอ้า นี่พี่ต้นแอบเอฟมาเนี่ย อันนี้หนูเพิ่งเห็นนะเนี่ย อันนี้กวักใบโพนะคะ กวักใบโพด่าง ด่างหินอ่อนมั้ง น่าจะใช่นะคะ อันนี้มาใหม่ ดูดิเหมือนโชคเก้าชั้นเลย คล้ายๆกันเลยอะใบอะ ตัดอันนี้เลยดีกว่า
อะไรเงี้ย
แม็กซิมัม
อะไรเงี้ย
เอาสิ มา โอ้ย เปลี่ยนก่อน อันนี้น่าจะตัดไม่เข้า ตัดแม่งเลย มา <laughs> อุ้ยหื่นอะ <laughs> ดูเป็นคนหื่น
เหมือนนั่นเนี่ยโจโร
<laughs> ทุกคนดูลำค่ะ ดูลำ อันนี้คือเท่ากับแขนครีมเลยนะ ดูดิ ดูดิ อันนี้คือแผลเก่านะคะ แผลเก่า <laughs> แผลเก่า โอเค ชึบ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  เดี๋ยวครีมจะเริ่มที่ อันนี้ละกัน เพราะว่ารากเขา เริ่มหาอาหารได้แหละ โห ทุกคนใหญ่มาก ชึบ ขาดเรียบร้อย แม็กซิมัมค่ะ เป็นไม้เขียวที่ใหญ่ดูมี ทรงคุณค่ามาก นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็รอให้รากเขานะคะ ไปหาอาหารข้างล่างก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็หาแล้วล่ะ ติดแล้วด้วย ติดแล้วด้วย ดูรากเลย นี่ รากติดแล้วนะคะ แต่คิมอยากให้ชัวร์นะคะ ก็ แค่ ตัดเตือนค่ะ ดูตาดิ สวยมากค่ะ ใหญ่มากอะ แต่คืออันเนี้ย ถ้าเขามีดินให้เขาต่อเนี่ย เขาก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ของคิมมันล้นกระถางแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวต่อไปใบเขาก็จะเริ่มเล็กลงแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มไม่มีสารอาหารแล้วนะคะ เราก็เลยตัดดีกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากตัดเพราะว่า มันจะแตกเยอะมาก มันไม่มีที่อะค่ะ แต่ไม่เป็นไรคิมตัดเตือนไว้ก่อน เวลาเราจะนั่นเราก็แค่ ยกไปเลยนะคะ อ๋อ นี่คือเซบูบูด่าง เซบูบูด่าง ที่ F มานานมากนะคะ เซบูบูด่างนะคะ เบอร์1 คิมเพิ่งเห็นอะว่ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วอะ คิมซื้อมาตอน1ใบอะ วางข้อมา เอ้ามันเลื้อยขนาดนี้แล้วเหรอ อ้าว sorry <laughs> ไม่ได้ดูแลมันเลยอะ หวีรกมากเลยค่ะทุกคน นี่โชคเก้าชั้นค่ะเว้ยคิมรู้สึกว่าโชคเก้าชั้นของคิมเริ่มเยอะเหมือนกันนะ ดูตัวนี้สวยปะ ขึ้นกล้องไหมตอนนี้ ปอง สวยมาก ตอนนี้โชคเก้าชั้น ยังไม่ลงเลยนะคะ ยังแรงอย่างต่อเนื่องนะ ใครเจอถูกๆเก็บไว้ได้เลยนะคะทุกคน ได้กำไรจากมันแน่นอนนะคะ เนี่ยที่จริงคิมยกได้หมดแล้วนะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาเลยอ่ะ อยากทำแบบเต็มที่จังเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าอยากจะยกยอดนะคะ แค่ มีนี่นะคะ เราก็สามารถ ตัดเตือนได้แล้วค่ะ แต่ถ้าอยากเอาชัวร์ๆนะคะ ทำแบบนี้ค่ะทุกคน เขาเรียกว่าล่อรากนะแบบนี้ การล่อรากนะคะ ก็คือเหมือนปล่อยให้เขาเลื้อยไปเรื่อยๆเลย แค่อยากมาปลูกอยากตัดทำจำนวนก็แค่ตัดไปเลย เพราะอันนี้รากติดแล้วนะคะ รากเขาติดแล้วแน่นอน ก็แค่ปลูกทำจำนวนได้เลย สองอย่างนี้นะคะ เป็นสองวิธีที่ การทำจำนวนแล้วได้ผล 100% แน่นอนค่ะ คิมรับประกัน อันนี้อีกนะ หูช้างนะฟิโลน่ะ อันนี้ก็ยากนะ อันนี้คิมแนะนำให้ตัดเตือนหรือล่อรากนะคะ อย่าไปตัดเลยแล้วก็ไปแช่น้ำเลยนะ มีโอกาสเน่าสูงมากนะ เพราะคิมทำเน่ามาแล้ว3แม่แล้วค่ะ <laughs> ทุกคน ตั้งแต่แบบ แพงๆเลยอะคิมก็ทำเน่า ทำเน่า ทำเน่า ตั้งแต่อบแช่น้ำเน่าหมดเลยนะคะทุกคน คิมก็ไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไรนะ อาจจะเป็นที่อากาศ ที่มันไม่โอเคนะ แต่การ ตัดเตือนเนี่ยกับ ล่อรากรอด 100% นะคะ คิมรอดทุกต้นนะ ตั้งแต่ทำไม้ไม่มีต้นไหนตายนะคะ สองอย่างนี้นะ เอาไปทำกันได้นะคะ อันนี้ก็
แต่ต้นนี้อาจจะเป็น
โดนตัดมาไม่เท่าไหร่ โดนเหยียบย่ำทั้งตากล้องแล้วหนูเอง <laughs> ต้นนี้แต่ต้นนี้มันติดง่ายอยู่แล้วนะ
ต้นนี้อาจจะเป็นต้นแรกก็ได้ ต้นนี้
โดเมสนะคะ โดเมสติดง่ายอยู่แหละ ส่วนใหญ่พวกไหลๆแบบนี้จะติดง่ายเนาะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ก็มีตายเหมือนกันนะ ไม่แน่นะคะ เพราะช่วงนี้อากาศแปรปรวนมันอะไรหลายๆอย่างเลยเนาะ ส่วนที่ใครถามถึง ไข่กระดาษดำด่างนะคะ คิมยังไม่ได้แงะยังไม่ได้แซะอะไรเลยนะ เขาเพิ่งจะใหญ่ให้ครีมนะคะ ยังไม่ได้แงะเนาะ ยังไม่มีจำหน่ายนะคะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ค่ะทุกคน ใครอยากลองไปทำตามก็ลองดูนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จยังไงหรือไม่นะคะ ลองมาเม้นกันได้นะคะ หรือมีวิธีไหนใหม่ๆแนะนำครีมก็ลองแนะนำกันมาได้นะคะทุกคน โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะทุกคน บ๊ายบาย